สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีศิริพรศรีแจ่มพันธ์ รหัสนักศึกษา 2035 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายหัวข้อเรื่องหลักอิทธิบาท 4 ในประวัติศาสตร์กฎหมายสุโขทัยและอยุธยา ว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างกับหลักนิติธรรมอย่างไรนะครับ โดยเราจะมาเริ่มอธิบายจาก หลักอิทธิบาท 4 นะครับ หลักอิทธิบาท 4 เนี่ยคือหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ โดยประกอบไปด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสานะครับ โดยฉันทะเนี่ยคือ ความพอใจ ความรักใคร่ในสิ่งที่ทำ วิริยะคือความเพียรความพยายาม จิตตะคือความตั้งใจ แน่วแน่ วิมังสาคือการใช้ปัญญาพิจารณานะครับ โดยตัวอย่าง ของฉันทะก็คือ การอยากเรียนเพราะรักในการเรียนวิชานั้นๆนะครับ ส่วนวิริยะ คือนักกีฬาตั้งใจฝึกซ้อมโดย ไม่ย่อท้อ จิตตะคือการตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนโดยไม่เล่นมือถือครับ วิมังสา คือตอนที่เราเรียนไม่เข้าใจแล้วก็กลับมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ นี่คืออิทธิบาท 4 สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงหลักนิติธรรมนะครับ ว่ามันคืออะไร หลักนิติธรรมเนี่ยเราเรียกว่า rule of law นะครับ คือหลักการปกครองที่ประชาชน ข้าราชการ นักการเมือง หรือว่าผู้มีอำนาจนะครับ ต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้นะครับ โดยหลักกฎหมายเนี่ย จะต้องมีความเป็นธรรม บังคับใช้อย่างเสมอภาค มีความชัดเจน โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ใช้อำนาจรัฐอย่างถูกต้องและเป็นธรรม ไม่ใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับ ทีนี้เราจะมาขยายลักษณะ กฎหมายในสมัยสุโขทัยและ อยุธยานะครับ ว่ามีความเป็นมายังไงโดยเริ่มจาก สมัยสุโขทัยนะครับ โดยสมัยสุโขทัยเนี่ยลักษณะการปกครองนะครับ เป็นแบบพ่อปกครองลูก กษัตริย์เปรียบเสมือนพ่อนะครับ ส่วนประชาชนเนี่ย เปรียบเสมือนลูก จึงมีความใกล้ชิดนะครับ ระหว่างกษัตริย์กับประชาชน โดยสมัยสุโขทัยเนี่ย ยังไม่มีลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับ ในเรื่องของกฎหมายยังไม่มีตัวบทชัดเจน จึงใช้การตัดสินโดยใช้หลักธรรม และจารีตประเพณีเป็นหลักในการตัดสินคดีในสมัยสุโขทัยนะครับ ต่อมานะครับ ในกฎหมายสมัยอยุธยาเนี่ย เริ่มมีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรมากขึ้นนะครับ โดยมีกฎหมายเนี่ยแบ่งเป็นหลายหมวด เช่น กฎหมายอาญา แพ่ง มรดก และครอบครัวนะครับ ส่วนกฎหมายตราสามดวงเนี่ย เริ่มจัดทำในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ แต่ว่ากฎหมายสมัยอยุธยาเนี่ยก็ยังมี จารีตประเพณีและหลักธรรม เช่น หลักอิทธิบาทสี่ และทศพิธราชธรรมร่วมด้วยในการตัดสินคดีนะครับ ส่วนบทลงโทษในสมัยอยุธยาเนี่ย มีบทลงโทษที่รุนแรง เช่น การเฆี่ยน ตัดอวัยวะ ประหารชีวิต ทั้งนี้นะครับ เพื่อ ข่มขู่ไม่ให้ผู้กระทำความผิดในสมัยอยุธยาทำซ้ำนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างหลักอิทธิบาท4กับหลักนิติธรรมนะครับ ว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยหลักอิทธิบาท4เนี่ยคือหลักธรรม ที่มาจากพระพุทธศาสนานะครับ แต่ว่าหลักนิติธรรมเนี่ย คือหลักการทางกฎหมายและการปกครองนะครับ โดยความเหมือนของทั้งสองหลักเนี่ยคือการส่งเสริมความดี และความยุติธรรมในการปกครองบ้านเมืองเพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบสุขเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ความต่างของทั้งสองหลักเนี่ย คือหลักอิทธิบาทสี่นะครับ มุ่งเน้นไปที่จิตใจของผู้ปกครอง หากผู้ปกครองไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้บ้านเมืองไม่มีความยุติธรรม และความสงบเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหลักนิติธรรมเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ระบบกฎหมาย ที่มีความเป็นธรรม ชัดเจน โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยสรุป นะครับ ถ้าเราสามารถนำทั้งสองหลักมาปรับใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็จะทำให้ ผู้ปกครองมีจิตใจที่เป็นผู้นำและมีความยุติธรรม ในการตัดสิน และทำตามระบบกฎหมายที่โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ นะครับ โดยถ้าบ้านเมืองเราไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองนะครับ ผู้กระทำความผิดก็จะกระทำตามอำเภอใจไม่กลัว กฎหมายไม่กลัวบทลงโทษ หรือว่าความผิดที่จะตามมานะครับ เหมือนกับสุภาษิตในระบบกฎหมายโรมันนะครับ ที่ว่าที่ใดมีสังคมที่นั่นต้องมีกฎหมายนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ